เขาอ้างงานตลอดไม่ได้เจอเลย เฮ้อ เมื่อเช้าก็เลยไปหาถึงห้อง เขาอยู่ตามค่ายพาสาวมาค้างอีกด้วย ไม่น่าหนีออกมาร้องไห้ตรงนี้เลย น่าจะพูดสิ่งที่อยากพูดออกไป อย่างนี้นี่เอง ฉันมันโง่ เอ๊ะ หมา เดินเล่นเหรอ เจ้าของล่ะ ฮ่า แกช่วยปลอบเหรอ รู้ไหมแฟนฉันมีผู้หญิงอื่น ฉันกลับยิ้มแล้วหนีมาไม่มีโวยวายเลย ฉันมักจะทำตัวเข้มแข็งและปกปิดทันทีที่รู้ว่าอีกฝ่ายไม่มีใจกับฉัน ความรู้สึกเรียกร้อง ความรู้สึกต้องการมันเลยจืดจาง
I never thought it felt this good without you, without you. 'Cause I know I need highest standard, deserve highest standard, reach highest standard without you. 'Cause I know I need highest standard, deserve highest standard, and will reach without you. Why don't you tell this to somebody who cares? Highest standard. 'Cause I know I need higher standards, deserve highest standards, and will reach without you.
นั่นแหละรสชาติของชีวิต
หืม ว้าย ใครน่ะ มาตั้งแต่เมื่อไหร่ ได้ยินเหรอ อะ หนาวจนขาไปเหน็บอะ โอ๊ย โอ๊ย
ตายละ เป็นไรหรือเปล่า ร้านฉันอยู่ตรงนั้นเอง ไปหาของอุ่นๆกินไหม
อะไรน่ะพวกนี้ เอ่อ พวกคาวบอยเหรอ แถวนี้มีร้านแบบนี้ด้วย แถมชื่อพิลึก
เชิญครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
อ่า กาแฟพร้อมช็อกโกแลต เอ่อ ยังไม่ใช่เวลาเปิดร้านใช่ไหม
ไม่เป็นไร ร้านนี้มีฉันคนเดียวขึ้นอยู่กับฉัน อ้อ ฉันเคอิจินั่นนั่นเจ้าห้ง เธอล่ะ
มิจิรุ หน้าหนาวทำไมใส่หมวกปีกล่ะ
อ๋อ นี่หมวกพิเศษติดตัวถาวร
หรอ พิลึก อะ กาแฟกับช็อกโกแลตเข้ากันได้ขนาดนี้เชียว คอยสบายใจขึ้นหน่อย แกนี่ตรงไปตรงมาดีนะ
ถ้าคิดแบบนั้นก็ก็น่าจะชนกับเขาไปตรงๆเลย
อืม ช่างมันเถอะ มันเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ ถึงทำแบบนั้นไปก็ไม่มีความหมาย
มีความหมายสิ ตัวเราเปลี่ยนได้ ผลเป็นยังไง ก็ลุยไปก่อน ความรู้สึกของตัวเองจะแตกต่างไป
ตานี่ ผู้หญิงร้องไห้อยู่ตรงหน้ากับพูดถึงหมา แถมเทียบฉันกับลุงร้านบะหมี่
อ่ะ ดื่มนี่สิ แล้วระบายออกมาให้หมดนะ
ว้า น่าจะพูดว่าขอเลิกสักคำ ทำไมฉันต้องเป็นฝ่ายถูกบอกเลิกล่ะ
จริงด้วย
อ่า อ่า รู้สึกดีจัง แต่ทำไมเป็นกับผู้ชายที่เพิ่งได้พบแบบนี้ ถ้ากล้าซนแบบนั้นก็สบายไปแล้ว ฮัลโหล
มิจิรุ ฉันเองมันเป็นอย่างนี้นี่เอง ตอนที่เธอพูด อย่ามาอีกเลยนะ
อ่า เจ้าห้อง อ่าโดนตัดขาดกระเด็นก่อนได้ชนซะอีก
แต่ว่าที่เจ้าฮงอีอ๋อกับคนอื่นแบบนี้ เป็นคนแรกนับจากลุงร้านบะหมี่ที่ให้กระดูกหมู แล้วก็ถ้าอีกฝ่ายเกิดตายไป ก็จะบอกไม่ได้บอกอะไรเลย
ทำไมเป็นเรื่องเลยเถิดไปแบบนั้นได้ มันไม่เกี่ยวกับคุณซะหน่อย เอ๊ะ อะไรอุ่นๆ อะ ฉันนี่ดื่มตั้งแต่หัววัน
อรุณสวัสดิ์
อ่า นอนค้างจริงๆด้วย หลับไปกี่ชั่วโมงกันเนี่ย ที่บ้านผู้ชายแปลกหน้าซะด้วยสิ
อ้าวหนึ่งถ้วยรับอรุณ
อืม ขอโทษที่ทำให้วุ่นวาย
เอ๊ะสนุกจะตายไป
เห็นผู้หญิงที่ใจปวดรวดร้าวเป็นเรื่องสนุกละ
อะอะอภัยให้ด้วย
เดี๋ยวเถอะ
สบายใจก็ดีแล้วเนอะ
อืม ชักยังไงแล้วสิ เพราะทำเฟ้อฟ้าไปแล้วถึงเปิดเผยตัวเองกับคนนี้ได้งั้นเหรอ อืม ขอบคุณ แต่คนนี้ก็อบอุ่นดี อยากรู้จักเคจิให้มากขึ้นแฮะ
แล้วมาอีกนะ เอ๋ นี่มิจิรุทำเหรอ
อืม ชอบทำขนมถือว่าตอบแทนเมื่อวันก่อน
อืมอร่อย เสียดายแต่แบ่งให้สาวๆหน่อยละกัน
ดีใจซะขนาดนั้นเชียว
อร่อย ช็อกโกแลตบี้บี้มาแบบที่เคยก็ดี แต่แบบนี้จะปลื้มยิ่งกว่าล่ะ
นี่มิจิรุทำมาให้อีกนะ
อืม ได้
อร่อยจัง จะรอของใหม่นะคะ
อ่า ค่ะ ขอบคุณ
มีล้อแบบนี้ด้วยเหรอ ไม่เคยเห็นสังเกตมาก่อนเลย มิจิรุทำอะไรนะหรือว่าตั้งใจมาหาฉัน
เธอทำขนมมาให้ร้านของผมครับไม่รู้หรือครับคุณอดีตแฟนของมิจิรุ
อะไรของนายนะโอ้โหไอ้แบบนี้ที่เองของมิจิรุใช่ไหมมิน่าถึงยอมเลิกทันที
อะ อย่าเหมาว่าเหมือนนายสิ เคจิน่ะเป็นคนน่าคบหาไม่จับปลาสองมือเหมือนหรือหลบหน้าเหมือนนายหรอก อย่าเหมารวมว่าเหมือนกันเชียว
ไอ้หมาเวรนี่ ไปก็ได้ช่างเหอะ
เจ้าห้องขอบใจนะ
ถ้าเธอกอดเจ้าห้องแล้วก็ฉันก็จะขอกอดด้วย
อย่างน้อยได้ชนแล้วก็สบายใจขึ้นหน่อย
การเปลี่ยนชะตาชีวิตไม่มีวันเปลืองเวลา
อะไรน่ะ
คำพังเพยเก่าแก่ของอเมริกาอะรังเกียจเหรอ
ไม่ได้รังเกียจ
งั้นอีกทีนะ
เออ อรุณสวัสดิ์เจ้าห้อง เจ้านายของแกตื่นเช้านะ หืม หมวกนั่นเหมือนกับ หืม หมวกแฟนเหรอ มีแฟนแล้วยังยุ่งกับฉัน ไม่อยากคิดแบบนั้นหรอก แต่มันยังไงกันแน่นะ
อรุณสวัสดิ์ออมเล็ตไหม
หมวกนั่นสำคัญขนาดนั้นเชียว
เอะเอ๋ปุ๊บปั๊บอีกแล้วอยากรู้หรือไง
อยากรู้สิ
อืมสำคัญมากเลยของแห่งความทรงจำกับคนสำคัญของฉันเพราะคนนั้นไม่อยู่ในโลกนี้แล้วถ้าอีกฝ่ายตายไปก็จะไม่ได้บอกอะไรเลย
อะไรกัน เรื่องแฟนนี่เอง
ปลื้มไหมล่ะ
ฉันกลับละ
อะเอ๋
อุตส่าห์คิดจริงจังว่าจะเปลี่ยนแปลงถ้าคบกับเคจิ แต่เคจิอุ้มระเบิดแบบนั้นไว้ มันเกินไปอ่ะ เจ้าห้อง เจ้าห้อง แกน่าอิจฉานะ ไล่ตามคนที่รักตามใจตัวเองได้
มิจิรุ
แย่เลย หมวที่เปลี่ยนไปด้วยความทรงจำแบบนั้นน่ะ
เจ้าห้องเป็นอะไรไป
เจ้าห้อง
อะ
เป็นอะไรน่ะ
เจ้าห้อง เจ้าห้องมีโรคประจำตัวหมอสั่งไว้ว่าอย่าให้วิ่งมากนักต้องรีบกลับไปป้อนยา
อะไรอ่ะ พอวิ่งตามฉันงั้นเหรอ เจ้าห้องทำใจดีๆไว้นะ ขอโทษนะ เจ้าห้องอย่าตายนะ ยายอยู่ไหน
แผนสำเร็จกองทหารม้าที่เจ็ดจับกุมตัวลูกสาวของอาปาเช่ได้นะครับ
เจ้าห้อง แผน นี่ เกินไปแล้วหลอกกันแบบนี้นึกว่าจะตายซะอีก บ้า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  แต่ก็ดีแล้วเจ้าห้อง
ขอโทษนะแต่มิจิรุจู่ๆบอกจะกลับแล้วก็วิ่งหนีทำไมล่ะฉันแย่มากเหรอ
ก็หมวกของแฟน
หมวก
เห็นใส่หมวกเหมือนกัน แต่หล่อนไม่อยู่แล้ว เรื่องนั้นมาบอกกันทีหลังมันขี้โกงนะ ไม่มีทางที่จะเอาชนะคนตายไปได้หรอก
นี่ไอ้ที่ถามเมื่อกี้น่ะเหรอ
นี่ขำนักเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่นั่นพี่สาวไม่ใช่แฟน
พี่สาว
ที่ตายน่ะคนนี้ต่างหากจอห์นเมย์ดาราหนังคาวบอยขนาดแท้
เฮ้
พี่สาวของฉันเป็นช่างแต่งหน้าอยู่ฮอลลีวูดรูปนั้นถ่ายตอนได้เจอกับเขา
พอปกติคนเขาเอาหมวกที่ให้กับพี่สาวมาตั้งกันเหรอ นั่นสินะ ตอนนี้ถึงได้คิดที่ผ่านมาฉันทำเป็นเข้าใจแล้ววิ่งหนีก่อนเลยหันหลังให้ความรู้สึกของตัวเองเสมอ ขอแค่ไม่อยากให้ตัวเองต้องเจ็บปวด แต่ว่าตอนนี้สิ่งที่ฉันอยากพูดที่สุดคือ หมวกนั่นเป็นของพี่สาวก็ดีแล้วล่ะ เพราะฉันรักเคจิ
ทำได้ดีมาก ฉันก็รัก มิจิรุ
อย่างไรก็ตาม จะหากล่องสวยๆไว้เก็บหมวกจนถึงฤดูร้อนให้นะ ก็หน้าหนาวใส่หมวกปีกคงจะหนาว เราสองคนจะไปหาหมวกไหมพรม หลังจากนั้นจะทำช็อกโกแลตที่หวานบาดใจเพื่อคนสำคัญของฉัน
I never thought it felt this good without you, without you. 'Cause I know I need reach highest standard without you. 'Cause I know I need deserve and will reach without you. Why don't you tell this to somebody who cares? 'Cause I know I need highest standards deserve and will reach without you.
ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ ProGress แปดสิบเก้า มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะอ๋ออันนี้เป็นเล็งแนะนำเลย
ขอขอบคุณ True Super Fiber Gamer Pro Pack ที่สนับสนุนแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์สุดแรงเพื่อเหล่าเกมเมอร์ตัวจริง ในราคาใหม่ โคตรคุ้ม เสถียร เริ่มต้นเพียง แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ความเร็ว สองร้อย ต่อ สองร้อย เมก เล่นเกม เล่นเน็ตลื่นไหล ไม่มีสะดุด แถมค่าอัพโหลดเท่ากับดาวน์โหลดอีกด้วย บอกเลย งานนี้เล่นเกมก็ดี จะสตรีมก็ง่าย เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ description ด้านล่างคลิปนี้เลย และเพื่อนๆสามารถเข้าไปสมัครแพ็กเกจนี้ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูซูเปอร์ไฟเบอร์เกมเมอร์โปรแพ็ค ดอท คอม อย่าลืมคลิกเข้าไปดูกันนะครับ